จะดูแลงานทั้งหมดเลยนะครับ ปกติเราจะพิธีสงฆ์ก่อนบ่าวสาวทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันเรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะแห่ขันหมากแต่ว่าวันนี้เลิกคือ6 โมงแห่ขันหมากก่อนแล้วก็จะมาพักแล้วก็ถึงจะเป็นการพิธีสงฆ์7 โมงรอพระมาเป็นพิธีสงฆ์พอพิธีสงฆ์เสร็จส่งพระกลับวัดนอนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถึงจะมานะครับตอนนี้ เจ้าบ่าวครับพร้อมยังครับขอเลิกจากเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวครับได้เลิกหรือยังครับ มาครับเจ้าบ่าวครับญาติเจ้าบ่าวมาครับ นะครับ อันนี้คือพานไหว้ครับเจ้าบ่าวเป็นผู้ถือ ถ่ายภาพเจ้าบ่าวเดียวๆหนึ่งภาพก่อน อันนี้คือขันหมาก ขอเท่าแก่ฮะขอ ครับคุณแม่ ขันหมากเป็นของมงคลเป็นของสูงผู้ที่ถือคือคุณพ่อแต่คุณพ่อไม่ว่างก็คุณแม่ใช้ใครถือครับ เอาไปคุณน้ำมาครับไปคุณน้ำ ถือขันหมากนะครับ พานแหวนพานแหวนแต่เบาๆสาวๆเด็กๆ เราไม่พานเชิญด้วยครับคนไหนคนนี้ถือพานเชิญหรือเปล่าครับ วันนี้ไม่ฝ่ายเจ้าสาวฝ่ายเจ้าสาวถือพานเชิญ พานเชิญครับพานเชิญฝ่ายเจ้าสาวกำหนดไว้แล้ว ขอตัว ถือพานเชิญ พานสินสอดครับพานสินสอด ใครถือครับเอาสินสอด เอาฝ่ายเจ้าบ่าวอยู่ว่างๆมาช่วยถือหน่อยครับ เจ้าบ่าวมีสองมือถือไม่หมดเชิญครับนะพานสินสอด เท่าแก่ครับเท่าแก่ คุณน้านะ ชื่ออะไรครับ
ยุ้ยค่ะ
อันนี้ใหม่ครับใหม่ ตอนนี้ครับ อันนี้เบาๆผู้หญิงครับผู้หญิงมาครับอันนี้หนักๆผู้ชายมาครับมาครับฝ่ายเจ้าบ่าวมาครับ เริ่มคือ6 โมง แห่กันมาเชิญครับหยิบใครอยากจะหยิบอะไรเลยครับอันนี้กล้วยอ้อยครับใครอยากจะถือกล้วยอ้อยเชิญครับ หยิบไปเลยครับเดี๋ยวไปตั้งขบวนหน้าบ้านครับที่นี่เปรียบเสมือนบ้านเจ้าสาวนะครับเราจะออกไปตั้งขบวนแล้วก็แห่เข้ามาในบ้านเจ้าสาว แล้วก็นำขันหมากของเรือขันหมากเอามาว ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็พักเบรกไว้สักครู่หนึ่ง หยิบไปเลยครับ มาลุ้นนะครับใครแจกกล้วยอ้อยจะได้อะไร หยิบไปเลยครับหยิบไปเลยครับ ช่างกล้องครับมีไฟไหมไฟสนามไฟถือช่างภาพมีไฟไหมฝั่งนู้นมันมืดมองไม่เห็น โอ้ยโอ้ย